สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องมาตามนัดนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูรถ Versys 650 นะครับของ Kawasaki นะครับ นี่เป็นรถของผมเองนะครับ ด้านหน้า นี่นะครับ ที่จริงก็หลายคนเขาก็รีวิวไปแล้วล่ะ แต่ก็วันนี้ก็มาขอถ่ายเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูของแต่งกันครับ ที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือ1ครับ ชิวหน้าเนาะ ชิวหน้าทรงสูงนะครับ อันนี้ลม ตอนขับเร็วๆนะครับ ลมก็จะตีไปถึงประมาณหน้าผากเรานะครับ ถ้าเป็นหมวกกันน็อกทรง touring ที่มันมีปีกนะครับ ก็โดนปีกพอดีครับ ก็ทนฟังเสียงลมเอาแล้วนะครับ คันนี้ ถัดมาเป็นการ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดแฮนด์แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น แคชบาร์ทรงTTR Pro ครับ ของร้าน TTR Pro นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือด้านหน้าเนาะ ผมซูมให้ดูนะครับเกินไป ประมาณนี้นะครับ มีสปอตไลท์4ดวง เดี๋ยวผมว่าจะไปหาติดตรงนี้อีกดวงหนึ่ง ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้คือการ์ดหม้อน้ำ ตัวนี้เป็นสีเหลืองเนาะ แล้วก็นี่สีเหลืองนี่สีขาวนะครับ เป็นไฟLX น่าจะ LX 6ใช่ LX 6 เพราะว่ามี6ดวงนะครับ อันนี้ก็พันกว่าบาทนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยเปิดให้ดูทีหลังนะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีกล่องท้ายตัวนี้คือ เดี๋ยวผมว่าจะไปติดกล่องข้างซ้ายขวานะครับ ซ้ายกับขวา ผมยังไม่มีกันดีดข้างในกันดีดข้างนอก ยังไม่มีนะครับ ก็รถเดิมๆเหมือนกันครับ ตัวนี้ ยังไม่มีที่จับ GPS นะครับ ตัวข้างหน้าเลยครับ จับ GPS เนาะ กล่องท้ายก็ใส่ได้นิดหน่อยสมวกกันน็อกไม่ได้นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ และอันนี้ครับ ยางของอะไรนะ Metzeler หน้า170นะครับ หน้ายางนะครับ170เป็นลายกึ่งวิบากเนาะ ซึ่ง เวลาขับก็โอ้โห บอกเลยว่า หอนจนหูอื้อ นะครับ Metzeler อะไรวะ Karoo Street นี่ไงเห็นละ นี่ครับ Karoo Street นะครับ 170/60 ขอบ17ด้านหน้า ก็เหมือนกันครับ แต่ปกติยาง Metzeler ตัวนี้เขาจะใส่พวกตัวพันเนาะ ที่เป็นAfrica Twin หรือว่า BM R1200 GS อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ข้างหน้ามันจะเป็นขอบ19เนาะแต่ของผมขอบ17มันก็เลยทำให้รถดูแบบ เล็กๆเตี้ยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูมิติ รถ จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสปอตไลท์เนาะสปอตไลท์ ตืดตืดอ้าวไฟเลี้ยวค้าง อันนี้เดี๋ยวเปิดตัวนี้ดูก่อนตัวข้าง สีเหลืองคู่ครับ สีเหลืองคู่ อันนี้ผมจะเปิดตอนเดินทางเท่านั้น ถ้าอยู่แถวนี้ผมไม่ค่อยเปิดนะเกรงใจเขาครับ นี่เนาะเหลืองคู่ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง นะครับโอ้โหถ้าเปิดครบ4หลอด วิ่งตอนกลางคืนไม่ต้องห่วงครับสบายมากตัวนี้ แล้วก็มันสามารถเล่นสเต็ปได้ด้วยเนาะเวลา เดินทางผมก็จะเปิดประมาณนี้ แต่นี่คือ วิ่ง ในสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อให้เขาเห็นเรานะครับ กลัวรถสวนมาแล้วเขามองไม่เห็นทางที่เป็นเลนสวนนะครับ แนวนี้ก็โอเคนะ ดูกันใกล้ๆ ยิ่งกลางคืนนี้แบบสว่างมากๆ โอเคนอกจากสปอตไลท์แล้ว มาฟังท่อเดิมกัน ซึ่งก็ ทุกคนก็คงจะเคยได้ยินเสียงสูบคู่ ที่วางองศา180กันบ่อยอยู่แล้วนะครับอันนี้มีมานานแล้วเนาะ รถบ้านเรา สตาร์ทครับ คือผมจะพยายาม ไม่เปลี่ยนท่อแล้วกันครับ เพราะว่า มันเป็นรถ touring เนาะ เพราะว่าผมเดินทางไกลบ่อย ถ้ายิ่งท่อดังไปอีก ยางหอนอีก ผมคง ไม่ไหวครับ เดินทางไกลคงเหนื่อยแน่นอน หูอื้อแบบตลอดทั้งทาง อันนี้ขอไม่เบิ้ลแล้วกันนะครับ เพราะว่า เป็นที่สาธารณะเนาะ โอเคครับ รีวิวสั้นๆ รายละเอียดอย่างอื่น ทุกคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้ว ก็ถ่ายรถไว้ เอาไว้ดูครับ เอาไว้เป็นความทรงจำ แต่ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกรถคันนี้นะครับ ขายแค่ M Slash คันเดียว โอเคครับ จบการรีวิว สวัสดีครับ